ขอสวัสดีครับทุกท่าน เราอยู่ที่ตลาดร่วมจิตครับ ผมรอกินข้าวเย็นกับโกโนครับ I'm waiting for Gono my auntie for dinner. She will come maybe in five minutes. เดี๋ยวลองโทรหาดูครับ I will call her. ถ้าเคยจำตลาดนี้ได้นะ ให้ดูรอบๆ ruamjit market Is you can remember, I have been here twice. เอออยู่ไสเหรอ เออกูนั่งอยู่หน้าหน้าหน้าโจ๊กเลยหน้าร้านโจ๊กคุณแอมเลย ครับครับอ่ะนั่นไง มาพอดีไม่น้องจะกินอีหยัง ไป
ใกล้ไก่
ไป พาเดินไป เรามาดูครับว่าอาหารที่โกโนชื่นชอบคืออะไรครับ ก๋วยจั๊บน้ำใสเจ้าแรก
ก๋วยจั๊บชามหนึ่งค่ะ
ธรรมดาพิเศษครับ
พิเศษ
เออ พิเศษ โอ้ น่ากินมากเลยโกโน นี่ไส้ใช่ไหมพี่
ครับ
มีไส้แล้วมีหมูกรอบก็อร่อยนะจ๊ะ
เออ สุดๆเลย
นะครับ
มีมีก๋วยจั๊บมีอะไรอีกอะพี่ก๋วยจั๊บ
มีก๋วยจั๊บอย่างเดียวครับ
ก๋วยจั๊บอย่างเดียว กูอยากกินโจ๊กอยากกินโจ๊กกูไปกินหน้าร้านโจ๊กแล้วกันเนาะ
เราจะไปนั่งเอออยากกินโจ๊ก ถือถือไปกินร้านโจ๊กได้ไหมคะ
ได้ครับไปนั่งเลยครับ
อ๋อเอาไปส่งอยู่เตะ
ครับผมธรรมดาพิเศษนะ
เอาขอบคุณค่ะพิเศษค่ะ
พิเศษ
ครับผม
ไปไปไปกินร้านโจ๊กกัน
เดี๋ยวไปให้ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไหนโกโนสุกี้เจ้าไหนอร่อย
สุกี้เจ้านี้อร่อย
อ๋อสุกี้เจ้านี้อร่อยครับ
สุกี้เจ้าเก่านะโบราณ
เออโบราณวงเวียนใหญ่
ไม่ไปที่นั่นแล้วเหรอ
เอาโดนแย่งแล้วว่ะ เออ เอาโจ๊กพิเศษพี่ พิเศษหมูครับผม ครับผม เดี๋ยวนั่งประมาณโต๊ะหน่อยนะพี่ ตัวไหน ตัวนี้เนาะ
เออตัวนี้นะ
เออ ตัวนี้ก็ได้
รกจังเลยอ่ะ
ของอูมาแล้วดิ
มาแล้วเดี๋ยว
จ่ายเงินเลยไหมครับ
ห้าสิบห้าบาทครับ
เท่าไหร่นะ
ห้าห้าครับ
โหโจ๊กน่ากินมากเลยโกโน
โอ้โจ๊กน่ากิน
โจ๊กน่ากินไหม
น่ากิน
ให้ดูนิดนึงครับ น่ากินไหมครับไมคองจีโอ้โหสุดยอดเลยนี่ และนั่นก็ของโกโนครับก๋วยจั๊บครับ Chinese noodle soup เอาเลยโกโนปรุงเลย ใส่น้ำส้มเหรอ
แต่น้ำส้มอย่างเดียวคุณหนูชอบเปรี้ยวๆแค่เนี้ย
อ๋อดีดี มีอะไรบ้าง มี ginger garlic the crispy I don't know how to call
ไอเส้นหมี่ทอดกรอบไหม
เออ
หมี่ทอด กรอบ
crispy noodle ขอบคุณครับ เป็นยังสิบ่พร้อมเนาะอร่อยมาก ให้ดูนิดนึงแล้วโกโนไปสั่งอะไรนะซุกี้หมูเหรอ
สุกี้หมูกับสุกี้แห้งน้ำกับแห้ง คุณโนสั่งมาสองอย่าง
ให้มาชิมดูเนาะ
เอามาชิมเหมือนเหมือนกันเลยนะหมูกับหมูกับแห้งกันนะ
เออโหหมูนี่เยอะมากเลยนะ
อืมพิเศษเหรอ
เออหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นเจ็ดชิ้นแปดชิ้นเยอะเกิน
<laughs> เยอะจัง อืม
แซ่บค่ะว่าเปาห่อนอร่อยมากๆครับที่นี่แนะนำโจ๊กคุณแอม recommended คอนจีก็โนไม่มีเมนูทำต่อไปเหรอปีไก่ตุ๋นเราทำไปยังวะ
ทำไปแล้วมีอยู่
บอกแฟนๆหน่อยจะทำเมนูอะไรต่อไปพวกโกโนเนี่ย
คุณโนทำขนมรังผึ้งก็เป็นอร่อย
เลอ วาฟเฟิล
ขนมรังผึ้งเอาวัฟเฟิลวัฟเฟิลแต่ของโบราณนะแล้วก็
วาฟเฟิลโบราณ
กำลังหัดทำปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋ก็กำลังจะอร่อยแล้วแล้วก็จะทำไอติม
เมนูต่อไปเอาอะไรดี
เมนูต่อไปเหรอ
อืมคิดว่า
ผัดข้าวผัดเจไหมมันใกล้มันใกล้จะกินเจแล้วนะ
ดีดีข้าวผัดเกลือ
หืม ข้าวผัดเจ เหมือนข้าว เหมือนข้าวที่เราที่เราทำมันมันมันข้าวผัดตัวเถาเนาะ
อ่ะ
แต่นี่เขาจะไม่ใส่อะไรเลย อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว
ไม่ใช่พอแล้ว
ฮัลโหลอันนี้ก็เป็นเสียงจากกองพระป่าสามัคคี
ดูให้ใส่เองไหม
ฮะ
ตลาดโต้รุ่งร่วมจิตนะครับ ขอบอกบุญมายังท่านผู้บริโภคนะครับ ที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับ ถ้าทานเสร็จแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ นะฮะมาทำบุญด้วยกันกับคณะ
สุดยอดครับ อร่อยมาก
ผ้าป่าสามัคคีนะครับของตลาดโต้รุ่งร่วมจิตนะครับ
So far so good.
เราจะไปทอดในวันพรุ่งนี้นะครับ
สุกี้ Gonna just order sukiyaki
ที่วัดเทพนิมิตรมหาวรารามอำเภอวังสามหมอ
for
จังหวัด
two more, the dry condition and soup condition.
อุดรธานีนะ ครับ นะวันนี้ถือเป็นวันดีนะครับ วันพระ
Let's see. เก่งครับวะกินเหมือนเลยวะ สุกี้ให้ได้มาอยู่ เห็นไหมบอกแล้วให้อูซื้อบอกให้ซื้อสวย
คืออันนี้อันนี้เพื่อนให้
เอ้าเหรอ
เพื่อนให้
อะไรวะ
อันนั้นให้ใครไปแล้ววะ ให้น้องเนย
ไอ้เนยมันก็ชอบเนาะแบบนี้เนาะ
อืม กูไปตามไป
ต้องตามไหม
ตาม
ที่เมื่อกี้ที่สั่งสุกี้ไว้ คุณน้าผู้หญิงสั่งแห้งกับน้ำ
รอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวไฟอะค่ะ ยังไม่ได้ เดี๋ยวไปส่งให้อะค่ะ
อ๋อครับ มาแล้ว
แห้งกับน้ำลูก
เออ คุณเอาแห้งเราน้ำ
คุณโนอยากได้แห้ง
เอาแห้งไป
จะได้ไม่ร้อน
เออเอาแห้งไป กูมากินน้ำอยู่แล้ว อู้มาแล้วซุกิยากิ
นี่เป็นสุกี้แห้ง
เออ เออกินเลย
ร้อน สุกี้แห้งหมูนะคะนี่
โซ่หมูเนี่ยมีหมูจากตอน หนึ่งตอน
หนึ่งตอน สองตอน เยอะอยู่เยอะอยู่หมูเยอะอยู่สองตอน
มีหมูสองตอน
สองตอนสามตอนนี่ละ
เดี๋ยว นี่เป็นซุกี้น้ำครับซุกี้ยากิไทยสไตล์
ร้านเก่าแก่ได้ดิ
อืม
ขอบคุณมากนะครับคุณอาครับขอให้คุณอาสุขภาพแข็งแรงนะครับนะฮะอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอบคุณครับที่ร่วมผ้าป่าด้วยกันนะครับก็ขอเชิญนะครับท่านผู้บริโภคที่รับประทานอาหารอยู่นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่กองผ้าป่ามาตั้งให้ท่านถึงนี่เลยนะครับทางตลาดโต้รุ่งเรานะครับจัดผ้าป่าสามัคคีนะครับในวันพรุ่งนี้เดินทางไปทอดที่วัดเทพนรินทร์นะครับมหาวรารามนะครับที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ขอเรียนเชิญมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ
อืมอร่อย อร่อยครับเยี่ยมเลยครับสุดยอด
วันพระที่เก้ากันยายนนะครับสองพันห้า
Very good food. Very good sukiyaki.
ร้อยห้าสิบเก้านะครับถือเป็นวันดีนะครับเก้าเก้าเก้าเลยนะครับ
It's hot. กูว่ามันอร่อยตรงน้ำจิ้มว่ะคุณโน
นะก็ขอเรียนเชิญร่วมบุญด้วยกันได้นะครับ
จิ้มต้องใส่เยอะๆ
น้ำจิ้มต้องใส่เยอะเนาะ
สนุกร้อน
มันร้อนนะต้องค่อยๆกินครับ It's hot. Be careful when you eat. อืม เยี่ยม อร่อยตรงน้ำจิ้มจริงด้วย นี่ครับใส่ลงไปเยอะๆ
มีสังเกตนะน้ำจิ้มเขาไม่เป็นไม่เป็นไม่ใช่น้ำจิ้มเต้าไอ้นั่นเนาะเต้าหู้เต้าหู้ยีอ่ะไม่ใช่เป็นเหมือนน้ำจิ้มเลย
เต้าเจี้ยว น้ำจิ้มกะทิกระเทียม
นี่พริกกระเทียม
ฮะ
เหมือนน้ำต้ม
วันนี้สองน้าหลานตะลุยตลาดร่วมจิตครับ Dinner with โกโน อร่อยแต่ถ้าใส่เยอะมันจะเปรี้ยวนะ ใช่ไหมโกโน
ค่ะ ถ้าไม่ใส่มันจะจืดนะ
ใช่ มีแฟนคลับหลายคนครับบอกให้ผมกินผักเยอะๆบำรุงนะ ส่วนใหญ่ให้หนูไปอุกินแต่เนื้อไง
อืม
บอกกินผักบ้าง อร่อย fresh เยี่ยมเลย
อูก็กินปลาอยู่นะ
กินกินหมด
เป็นอะไรเครื่องในเหรอ
อืม ของคุณโอร่อย The best ของผมไม่เท่าไหร่ ขอบคุณครับ
นะครับทางตลาดของ
โน search ดูระยะระยะทางมันจะร้อยสามสิบสาม
ให้อูพาไปไหมล่ะ
สาม อูสะดวกไหมล่ะ
วันไหน
วันที่ยี่สิบสี่
ได้
แต่ทีนี้มันมันกลัวอยู่หลายวันนะสิอูก็จะเสียเวลา
เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้
เขาจะ นอนค้างด้วยเออเนาะ คุณบอกว่าเกรงใจอู
อร่อยหมูโนอร่อยจริง
น้ำมีหมูอีกลูก
โกโนกินเลย recommended ครับ dry condition สุโกย
ยังไม่เก็บตังค์เลย
เออยังอีกเหรอ
เมื่อกี้เราลืมไปจ่ายตังค์
อร่อยจริงว่ะ
เอากินหน่อยเนี่ยเอามีหมูด้วยนี่ลูก นี่เอามีผักด้วยอ่ะกินคุณโนได้ต้องได้ของเก็บตังค์เลยค่ะ แปดสิบบาท
อร่อย
น้ำก็ฟรี
อร่อยมาก
ร้อนนะลูกไม่มีไม่มีพัดลมเลย
เออโคตรร้อนเลย สุดยอดครับขอบคุณครับที่ติดตามครับกดติดตามให้ด้วยเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆครับ กดติดตามด้วยเพื่อรับชมเอ่อเมนูครัวโกโนนะ โอ้
กินกินขนมไหม ขนมเจ้านี้ก็อร่อย
หวานอ่ะ
อืม จะมีเต้าถึง จะมีเต้าถึงมีอะไร กินไหมเต้าถึงเอาไหมลองไหม
เอา
เอานะ
เอา
กินเป็นเหรอ
เป็น สั่งให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวตักให้
โอ้ พี่เอาข้าวหมูทอดจานหนึ่งครับ
ทอดใส่แป้งไหมคะ
ใส่ครับ แต่ผมผมไม่โรยกระเทียมได้ไหม Just order one more fried pork with rice. Chili.
เต้าถึงเจ้านี้อร่อยมาก
ดูน่ากินมากเลย
อ่า
อ่ะ ดูนี้มีอะไรบ้าง
มีหลายอย่างนะ
เออ
ก็จะมีอันดับแรกอะคือน้ำลำไยน้ำลำไย
ลำไยเอ่อ ลองแก่นเอ่อเฉาก๊วย
แล้ว แล้วก็เฉาก๊วยแล้วก็
black jelly
อ่าไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่า
เม็ดอะไรล่ะภาษาไทยก่อน
ภาภาษาไทย
มะเดื่อ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยจำไม่ได้ ที่ไม่เรียกแต่กล้วย
ไปกล้วยเออ
แต่กล้วยอันนั้นน่ะอะไรวันนั้นเราเรียกแล้วก็วุ้น
เออ
วุ้นแต่กล้วยแล้วก็วุ้นแล้วก็
เออเออ เออ
จะมีอันนี้ลูกเดือยลูกนึกได้แล้วลูกเดือย
เออลูกเดือยเอออันนี้พุทราจีน
แล้วก็พุทราจีนไม่มีเมล็ดเนาะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวแดงๆนี่อะไรเนาะอ๋อนี่
เออ
นี่มันเก่าเก่ากี้หรือเปล่าเกากี้ใช่แล้วนี่เขาเรียกต๊อกเกียนะ
เกากี้ โกจิเบอร์รี่เออ
ต๊อกเกียนะลูกเนี่ยไอตัวเนี้ยต๊อกเกียมันจะเป็นเหนียวเหนียวเป็นแป้งเหนียวเหนียวต๊อกเกีย
เออเออ
อ่ะ หลายอย่างเลย
เอาก็ลองกินไปก่อนกูสั่งข้าวอีกจาน
ฮะ
กูสั่งข้าวอีกจานเออ
สั่งข้าวอีกจานหนึ่ง สั่งอะไรอะข้าวอะไร
เนี่ยร้านนี้แหละ
ร้านนี้ก็มีอาหารตามสั่งด้วยเหรอ
ใช่อยากลอง เป็นไงแซ่บบ่
กินไหวอ่ะ กินไหวเหรอ
โอ้ยเด็กๆยังไม่ได้เครื่องทองอยู่
แซ่บแซ่บ ฮะ สั่งผัดอะไรมากิน
ข้าวผัดหมูข้าวหมูทอด
แต่มันผัดหมูอยู่
เออ กูจะกินของหวานก่อนแล้วกูจะกินของคาวแล้วค่อยไปกินหวานไงถ้ากูไปกินหวานแล้วมากินคาวมันแปลกๆเออมัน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 บล็อกไหม
อิ่มแล้ว
ว่าไงภาษาเราเรียกว่าอะไรมันขาดตองไหม
แม่
หวานกับหวานตบเที่ยเดียว
แต่คุณโนนึกว่าอูหิวแล้วคุณโนจะไปสั่งมาให้
อันเนาะ
เพื่อนโกโนลูก
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ลุงพี่ตี
เนี่ย
โอ้ยหนาวเหมือนพี่ตีเลย
ตี น่ามา เจ้าแม่นี่นี่นี่เจ้าแม่
มืออื่นไปทอดปลาแล้วกันวะ
อ๋อเหรอ
เจอเพื่อนครับโกโนเฟรนช์
โอ้
เอ้านี่มันเหล่าได้มันตลาด
นะ ผมอยู่อย่างนี้
แล้วกินยังมันนี่ล่ะ
กินข้าวครับ
เออ
มันเออนี่ละว่าจะได้ กินจานที่สองหรือจานที่สองที่สามเลยอยู่เนี่ย
โอ้
กินกินกินหลายอย่างอ้อ
กินหลายแท้
ของเขายังศูนย์มาได้เขายัง
อ่ะนั่งคุยกันนั่งคุยกันอันนี้ถ่ายก็ถ่ายรูปด้วยเหรอลูก
อ่าอ่าอ่านั่งคุยกัน
ครับผม
อืม
ทานด้วยกันครับ
ค่ะค่ะเอาเลยลูก
อะไรนี่
อ๋อถ่ายเอาไว้
งามบ่ คือบ่
อ๋อ
ถ่ายเอาไว้
เขาใส่แป้งก็เลยทำยาก
ไอไก่ทอด
เออข้าวทอด
อืมข้าวไก่ทอดฮ้อน
เออ หอน
ไม่ <laughs> มันก็ฮ้อนซะเนาะออกมาจากเตาเดี๋ยวนี้
เว้
เกี่ยวเดี๋ยวนี้ยังต้องเลี้ยงหลานอยู่วะ
เลี้ยงก็ไปวันจันทร์
อ๋อยกเว้นยกเว้นวันนั้นนั่นปะ
วันที่ว่าจะพาแม่ไปหาหมอเขาก็บ่พามาอืม
อืมอ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ยดีให้เนาะเลี้ยงเดี๋ยวจะได้แย่งกันเด้เดี๋ยวจะได้แย่งกันเลี้ยงเด้อ
<laughs> ย่าย่าทวดกับยายแย่งกันเนอะ
เออนั่นแล้วนั่นแล้ว
<laughs> เปิดตึง
อันไปหาอามาน้ำบออามาได้เลี้ยงน้ำบอ
ไอ้ เราอุ้มบ่ไหวแล้ว
อ๋ออุ้มมาไว้แต่
เราปวดหัวเข่าเรานั่นล่ะเราได้ตะเบิงไกวเปให้แต่ตอนที่มันอยู่ในเดือนอืม
โอ้ เออเอออ๋อเหรอเอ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 อเราเราบัดนี้เอาคงอยู่ไหนนะอยู่อยู่บ้านอยู่อยู่บ้าน
<laughs> ไอ้เยอะบ้านอาแม่
อยู่บ้านอาแหม่มันบออ๋ออยู่บ้านอาแหม่คือเก่ามันบอเรากับแฟนกับมาอยู่น้ำ
อืม จ้าจ้าอยู่คือเก่าแฟนมาอยู่น้ำแฟนลูกเขยเข้าบ้าน
อืมดีดี อืมอืมดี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 โชคดีได้ลูกเขยได้ลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคนชายต้องมาเยอะแล้ว
<laughs> อา
เออ
แต่ลูกชายยังไม่เอาเมียสักคนเลย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้มาได้หลานคนหนึ่งแล้วก็ดีแล้วเนาะยากอยากไปเล่นน้ำยากอีหยังกับบลู
<laughs> อา
มือเขาไปจะจะโมง
<laughs> หกโมงเช้านู่นน่ะ
อ๋อพอท่านได้ตื่น <laughs> เวลามีโอกาสจังได้เจอกันไอ้หน่อยกับบ่มาเลยเด้อ
<laughs> ประมาณน่ะ
ไอ้หน่อยเงียบไปเลยตั้งแต่ปุ่นล่ะบ่มาจักเทื่อยากน้ำนั่นล่ะไอ้อิหยังก็ไอ้
อืม อืมเจ้าแม่กวนอิม
อันศาสนาอิหยังเขานั่นล่ะอืม
เจ้าแม่กวนอิมเขาถือศาสนาเขาถือเจ้าแม่กวนอิม
ใช่ เกี่ยวอ๋อเกี่ยวเอาซองมาใส่อ๋ออ๋อ
จะเอาซองมาให้ อาตุลพ่อกลับแล้วเหรอ
ได้ครับ เอาก็ลองชิมดูอร่อย
คุณโนอิ่มแล้วอิ่มมาก
นี่ให้
<laughs> อะไรเลยอะไร
ให้เจียวเอง
เนี่ยอีเขาพาไป
เลยอะไร
คุณปู่
บ่
บอกเขานี่
ศรีชัยภูทรร้อยสี่สิบบาทนะครับ
เอาไอ้เกียวพาไปยังไง
กะไอ้ซินไปส่ง
คุณปุ๊กหยงนะครับจูนะครับหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ไอซินไปส่งให้
ร้อยบาทคุณสิริวัลนำใจสี่สิบบาทนะครับ
ซินไปส่งแล้วก็พาเราไปกายภาพกายภาพบ่ถึงชั่วโมงหรอก
คุณศศิกาเป็นเตยห้าสิบบาทนะครับ
เกียวทำอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ โรงพยาบาล
คุณพง
กายภาพ
ขอนแก่นโรงพยาบาล
งามนะครับหนึ่งร้อยบาทคุณ
อ๋อ
ขอนแก่น
สุมารินนะครับพงคำน้อยนะครับ
เขานัดคิวนัดหยังไว้แม่นบ่
เขาจะนัดเฮาเขาจะนัดเฮาว่าวันจันทร์วันศุกร์อย่างเงี้ย
ห้าสิบบาท คุณหมอบัวการกายาผาดนะครับสามร้อยบาท
หา
อ่า
คุณ
หมอนำบ่
ก็ไป
ตุลาชัย
ไอ้หมอ
หรือว่า
คุณพร้อม
หมอ
เฉพาะกายภาพ
ครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนะครับขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ
กายภาพหาแต่หมอกายภาพที่แรกหาหมอกระดูก
เอาแบบนี้อาม่าก็ไปล่ำกระบองบ่ได้แล้วสิ
บ่ไปแล้วไปบ่ได้เออ
อ๋อ อ๋ออ๋อเออเออ
อ่า
อุ้ยอยู่ในอากาศดีจะตายอากาศดีนะมีนาแล้วแกอยู่ได้อากาศดี
อืม อืม
อยู่ไหนนะบางปะกง
อยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอก
อืมอยู่บ้านนอก
อยู่ไอ้เขาเรียกว่าอะไร
ปลาจีนปลาจีนลูกปลาจีนบุรีอ่ะ
ถ้าปลาไทยอ่ะ
ฮะ
ปลาไทยอ่ะ
<laughs> กวนไว้บักนี้
ไทย ไทยไม่มี
ไม่มี
มังหนวดมังหนามันด้วย
<laughs> มีแต่ปลาตีน
<laughs> คนนี้ยังกวนกว่าอย่างเนี่ยบอกว่าแล้วเจ้าแม่
ติดคอยไว้
<laughs> ข้าวติดคอเลย
เจ้าแม่เนี่ยนี่เจ้าแม่ไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องใช้ไมโครโฟนเลยอีเกียวเนี่ยจะไปขอน้ำเติมได้นี่เจ้านี้
เมื่อกี้ลูกเลยออกจมูกมาหน่อยนึง
<laughs>
กลับเข้าไปใหม่
เอาน้ำใส่อีกไหมเอาน้ำแข็งใส่อีกไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหมอร่อยแล้วใช่ไหม
จะเพิ่มอะไรไหม
เพิ่มได้นะเหนียวอีเกียวเนี่ยเอออีเกียวเนี่ยจะ
เดี๋ยวจัดให้
ได้หมดทุกร้านนี่
จริงเหรอ
อืมได้หมดทุกร้าน
ข้าวเหนียวมะม่วงไหม
เออเอาแม่อ่ะเอาอีกเหรอ
เอาอีกอ่ะไหวอ่ะ
ไหม
บอคุณโนไม่เอาคุณโนไม่เอา
ก็แม่โทรมาฮัลโหลแม่
ดูเขากินอยู่
อ่าให้คนโนคุยแล้วกันนะ
แม่เขาดู เราอังเต้ ฮัลโหล
ขอบคุณครับที่ติดตามครับอร่อยมาก
แซ่บ
ไม่ไม่เป็นไร
แซ่บหลาย
หลาย
ค่ะอ๋อบอกว่าได้ตั้ง
อืม
พี่เกียวแนะนำตลาดได้หน่อยตลาดนี้อยู่ตรงไหนเปิดมากี่ปีแล้ว
อันนี้เขาอยู่มา
ห้าสิบปียัง
ห้าสิบกว่าปีแล้วแต่ว่ามาสร้างใหม่นี้เพิ่งจะ
เนาะ
พอดีก็เลย
สองปี
เอาสองปี
พาแม่กินข้าวอยู่โต้รุ่ง
โอเคครับมาได้นะขอนแก่นเนาะ
ก็มาเจอเกียว
จ้า
บ๊ายบาย